ผู้ฆ่าย่อมถูกฆ่าตอบ ผู้ชนะย่อมถูกชนะตอบ ผู้ด่าย่อมถูกด่าตอบ ผู้ขึงเคียดย่อมถูกขึงเคียดตอบ ด้วยอำนาจแห่งกรรมที่หมุนเวียน ผู้แย่งชิงย่อมถูกแย่งชิงในที่สุด ธรรมะจากพระผู้มีพระภาค เรื่องราวในทุติยสังคามวัตถุสูตร เสียงกลองศึกเสียงธรรม ในครั้งหนึ่งในดินแดนชมพูทวีป พระเจ้าอาชาติศัตรูผู้ครองแคว้นมคธ ทรงกริ้วโกรธพระเจ้าประเสนทิโกศลแห่งแคว้นโกศล ด้วยความทะเยอทะยานและแรงริษยา พระองค์ทรงหวังจะขยายอำนาจเหนือแคว้นกาสี ดินแดนที่อุดมไปด้วยทรัพยากรและเป็นศูนย์กลางการค้าขาย พระเจ้าอาชาติศัตรูจึงทรงรวบรวมกำลังทหาร ม้า ช้าง และรถศึกเพื่อยกทัพเข้ารุกรานแคว้นกาสี กลองศึกดังกึกก้อง ฟ้าทั้งฟ้าดูมืดมนดังคราวพายุ พระเจ้าประเสนทิโกศลทรงทราบถึงการรุกรานจึงเร่งบัญชาการกองทัพเพื่อปกป้องบ้านเมือง ด้วยความเป็นกษัตริย์ผู้เปี่ยมด้วยปรีชาญาณและความรับผิดชอบ พระองค์ไม่ทรงหวั่นไหวต่อศัตรู แม้จะรู้ว่าพระเจ้าอาชาติศัตรูนั้นเป็นพระภาคินัยคือหลานของพระองค์เอง การเผชิญหน้าในสมรภูมิ เมื่อสองกองทัพเผชิญหน้ากัน ดินแดนแห่งความสงบสุขก็แปรเปลี่ยนเป็นสมรภูมิแห่งความวุ่นวาย เสียงกลองศึก เสียงโห่ร้อง และเสียงอาวุธที่กระทบกันดังกังวานทั่วแผ่นดิน การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด แต่ด้วยกลยุทธ์และความเข้มแข็งของกองทัพพระเจ้าประเสนทิโกศล ในที่สุด พระเจ้าอาชาติศัตรูก็พ่ายแพ้ กองทัพของพระองค์ถูกย่อยยับ และพระองค์ถูกจับตัวเป็นเชลย การตัดสินใจแห่งเมตตา พระเจ้าประเสนทิโกศล ทรงยืนทอดพระเนตรพระเจ้าอาชาติศัตรูผู้ซึ่งเคยยิ่งพยอง บัดนี้กลับกลายเป็นเพียงชายผู้พ่ายแพ้ที่หมอบกราบอยู่เบื้องพระพักตร์ พระองค์ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ดวงพระเนตรเต็มไปด้วยความขบคิดและความสงสาร แม้เขาจะประทุษร้ายเรา แม้เขาจะยกกองทัพมาทำลายแคว้นของเรา แต่เขาก็ยังเป็นหลานของเรา เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกัน พระองค์ตรัสในพระทัย ในที่สุดพระเจ้าประเสนทิโกศลมีพระบัญชา ให้ยึดกำลังพลของพระเจ้าอาชาติศัตรูทั้งหมด ทั้งพลม้า พลช้าง พลรถ และทหารเดินเท้าไว้ เพื่อเป็นการลงโทษเชิงสัญลักษณ์ แต่พระองค์มิได้กักขังหรือประหารพระเจ้าอชาตศัตรู ตรงกันข้ามพระองค์ทรงปล่อยตัวพระเจ้าอชาตศัตรูกลับแคว้นมคธ ด้วยพระทัยที่เปี่ยมด้วยเมตตา จงกลับไปเถิดอย่าได้คิดแก้แค้นอีกเลย เพราะกรรมใดที่เจ้ากระทำเจ้าจะได้รับผลของกรรมนั้นเอง พระเจ้าปเสนทิโกศลตรัส ข่าวสงครามและเสียงธรรม ในเช้าวันรุ่งขึ้น พระภิกษุจำนวนมากได้ออกบิณฑบาตในกรุงสาวัตถี ระหว่างทางท่านทั้งหลายได้ยินข่าวการศึกสงคราม และเรื่องราวของพระเจ้าปเสนทิโกศลที่ทรงอภัยโทษ ให้แก่พระเจ้าอชาตศัตรู ข่าวนั้นกระจายไปทั่วกรุงสาวัตถี ผู้คนต่างชื่นชมในเมตตาธรรมของพระเจ้าปเสนทิโกศล เมื่อพระภิกษุเหล่านั้นกลับจากบิณฑบาตจึงพากันเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าณพระเชตวันมหาวิหาร เพื่อกราบทูลเรื่องราวทั้งหมด พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสดับ แล้วตรัสว่า ผู้ฆ่าย่อมถูกฆ่าตอบ ผู้ชนะย่อมถูกชนะตอบ ผู้ด่าย่อมถูกด่าตอบ ผู้ขึงเคียดย่อมถูกขึงเคียดตอบ ด้วยอำนาจแห่งกรรมที่หมุนเวียน ผู้แย่งชิงย่อมถูกแย่งชิงในที่สุด ธรรมะจากพระผู้มีพระภาค พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมเพิ่มเติมว่า การกระทำใดๆของมนุษย์ ย่อมนำไปสู่ผลแห่งกรรมนั่นเอง หากใครกระทำการเบียดเบียนผู้อื่น ผลกรรมนั้นจะกลับมาสนองในไม่ช้าก็เร็ว ทรงย้ำว่าความโกรธ ความพยาบาท และการแก้แค้น เป็นไฟที่เผาผลาญจิตใจให้เร่าร้อน การปล่อยวางและการให้อภัยเท่านั้นที่จะนำพาความสงบสุขที่แท้จริง พระดำรัสของพระพุทธองค์ทำให้ผู้ฟังตระหนักถึงความสำคัญของการให้อภัย และละเว้นจากการเบียดเบียนกัน ผู้คนที่ได้รับฟังธรรมนี้ต่างนำกลับไปไตร่ตรอง และเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตนเองตามคำสอนนี้ เหตุการณ์ในทุติยสังควัตถุสูตร เป็นบทเรียนธรรมะอันล้ำค่าที่สอนให้มนุษย์ตระหนักถึงโทษของการเบียดเบียนและคุณค่าของการให้อภัย พระเจ้าปเสนทิโกศลได้แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของผู้ปกครองที่มีเมตตาธรรม ซึ่งเป็นคุณสมบัติอันแท้จริงของผู้เป็นใหญ่ ในโลกที่ยังคงเต็มไปด้วยการแข่งแย่งและการแก้แค้น เรื่องราวนี้ยังคงเป็นแสงสว่างที่ชี้นำทางให้ผู้คนเลือกเดินบนเส้นทางแห่งสันติและธรรมะ บทเรียนแห่งทุติยสังคามวัตถุสูตร สู่ข้อคิดสำหรับผู้ทำผิดในปัจจุบันดังข่าวที่ออกรายวัน เรื่องทุติยสังคามวัตถุสูตร ไม่เพียงเป็นบันทึกแห่งเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ แต่ยังเปี่ยมด้วยธรรมะที่เป็นเครื่องเตือนใจ ให้ทุกคนระลึกถึงผลของกรรมและคุณค่าของการให้อภัย โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่เคยกระทำผิดหรือหลงเดินในทางที่ไม่ถูกต้อง เช่น กรณีของนักการเมืองที่ขัดผลประโยชน์กัน หรือบุคคลอื่นๆในยุคปัจจุบันที่กระทำผิดพลาด ทั้งจากความประมาทหรือความตั้งใจทำก็ตาม ผลที่จะเกิดขึ้นดังต่อไปนี้ 1. กฎแห่งกรรมไม่มีใครหลีกเลี่ยงผลกรรมได้ พระพุทธองค์ตรัสว่าผู้ฆ่าย่อมถูกฆ่าตอบ ผู้ชนะย่อมถูกชนะตอบ ผู้แย่งชิงย่อมถูกแย่งชิง หมายความว่า ทุกการกระทำของมนุษย์ล้วนมีผลย้อนกลับ ผลแห่งกรรมไม่ใช่สิ่งที่ใครจะหลบหนีได้ แม้บางครั้งผลของการกระทำนั้นอาจไม่ปรากฏทันที แต่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมมันจะกลับมาส่งผลอย่างไม่ผิดพลาด สำหรับผู้ที่กระทำผิด การตระหนักถึงความจริงข้อนี้อาจช่วยให้เกิดสติและความรับผิดชอบต่อการกระทำในอดีต เช่น กรณีของผู้ที่เคยหลงในอำนาจและใช้กำลังหรืออิทธิพลหรือทำร้ายผู้อื่น หากยังไม่หยุดคิด ผลกรรมจะทวีความรุนแรงและกลับมาสนองในรูปแบบที่คาดไม่ถึง 2. ความเมตตาและให้อภัยทาน พลังแห่งการเริ่มต้นใหม่ พระเจ้าปเสนทิโกศลแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่ด้วยการลงโทษพระเจ้าอาชาติศัตรู ให้ได้รับความทุกข์ทรมาน แต่ด้วยการให้อภัยความเมตตาของพระองค์ไม่ได้เพียงช่วยชีวิตพระเจ้าอาชาติศัตรู แต่ยังช่วยยุติความเกลียดชังที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งครั้งใหม่ ในโลกปัจจุบันการให้อภัยยังคงเป็นเครื่องมืออันทรงพลังที่จะช่วยสร้างสันติ แม้สำหรับคนที่เคยทำผิด หากเขาได้รับโอกาสและความเมตตา ก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ชีวิตสู่เส้นทางที่ถูกต้อง ดังเช่น กรณีของผู้ที่เคยใช้ตำแหน่งหน้าที่หรืออิทธิพลในทางที่ผิด แต่เมื่อเขากลับใจอย่างแท้จริง และเลือกที่จะชดเชยความผิดด้วยการกระทำความดี ก็ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้อื่น 3. การตระหนักรู้และการแก้ไขความผิด สำหรับผู้ที่กระทำผิด การตระหนักรู้ถึงผลแห่งกรรมเป็นก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลง การยอมรับความผิดไม่ปิดบังหรือปฏิเสธความจริง ถือเป็นคุณสมบัติของผู้กล้า เพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นของการชดใช้ และการแก้ไขสิ่งที่ผิดให้กลับเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ในกรณีของนักการเมืองที่ขัดผลประโยชน์กัน จนต้องลงมือปลิดชีวิตกันหรือบุคคลอื่นๆ ที่เคยกระทำความผิด การแสดงความรับผิดชอบและการเริ่มต้นใหม่ด้วยความตั้งใจจริง อาจเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวบุคคลที่แท้จริง ความผิดพลาดในอดีตไม่อาจย้อนกลับไปแก้ไขได้ แต่การทำความดีในปัจจุบันและอนาคต สามารถลบล้างร่องรอยแห่งอดีตได้ในใจของผู้อื่น 4. การให้อภัยทางออกของสังคม สำหรับผู้ที่เคยได้รับผลกระทบจากการกระทำความผิดของผู้อื่น พระพุทธองค์ทรงสอนว่าการให้อภัยเป็นการปลดปล่อยตนเองจากความทุกข์ ความพยาบาทและโกรธเคืองไม่ต่างจากการแบกก้อนหินที่หนักไว้บนบ่า หากเราเลือกปล่อยวางและให้อภัย เราจะพบกับความเบาสบายในจิตใจ ในกรณีของสส นักการเมือง การที่สังคมเปิดโอกาสให้คนที่เคยทำผิดได้แก้ไขตัวเอง อาจช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆในสังคมที่ยังผิดพลาดได้เรียนรู้ว่า ความดีสามารถชนะความผิดได้เสมอ 5. บทเรียนที่สอนใจ ทุกคนมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ การยกโทษมิได้หมายถึงการลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่คือการให้โอกาส เหตุการณ์ในทุติยสังคามวัตถุสูตร ชี้ให้เห็นว่าแม้คนที่ทำผิดอย่างร้ายแรงก็ยังมีโอกาสได้รับการให้อภัย หากพวกเขากลับใจและพร้อมจะเปลี่ยนแปลง การเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอดีตของเราเพียงอย่างเดียว แต่มันขึ้นอยู่กับการกระทำของเราในปัจจุบันและอนาคต ในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและการแข่งแย่ง การเรียนรู้จากทุติยสังคามวัตถุสูตร เป็นเครื่องเตือนใจให้เราตระหนักถึงพลังของกรรม ความสำคัญของการให้อภัยและศักยภาพของมนุษย์ ในการเปลี่ยนแปลงตนเองให้ดีขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ที่เคยทำผิด หรือผู้ที่เคยถูกกระทำ บทเรียนนี้ย้ำว่าเราทุกคนมีโอกาสที่จะยุติวงจรแห่งความเกลียดชัง และสร้างสังคมที่เต็มเปี่ยมด้วยเมตตาธรรม ดังนั้นจงเลือกใช้โอกาสที่มีอยู่เพื่อทำสิ่งที่ถูกต้อง และสร้างความดีเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีกว่าเดิม ที่มาพระไตรปิฎกและอรรถกถาแปลฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัย เล่ม 24 หน้า 473 ถึง 475